ค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำข้าวผัดแหนมนะคะ ข้าวผัดแหนมของ JUB JANG นี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ นี่ค่ะ เราก็มีข้าวเย็นนะคะ ที่แช่เย็นไว้นะคะ อันนี้ผักนะคะจะเอามาทานกับข้าวผัดแหนมนะคะ แล้วก็มีไข่ค่ะ มีไข่เจียวฝอยนะคะ มีพริกสดค่ะ มีหอมใหญ่นะคะ แหนมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแครอทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกัน กระทะให้ร้อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็เอาไข่นะคะ ลงไปนะคะ เพื่อว่าเราจะยีไข่ก่อนนะคะ จากนั้นก็นี่ค่ะ พอไข่ได้ไข่เป็นชิ้นแล้วนะคะ เขี่ยไข่ไว้ข้างๆนะคะ เอาแหนมลงไปผัดให้สุกนะคะเพื่อนๆ ต้องเอาไปผัดให้สุกก่อนนะคะ อุ้ยหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปเลยนะคะ เพื่อว่าจะให้แครอทสุกไปพร้อมกับแหนมนะคะ นี่ค่ะ หอมใหญ่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะนะคะ ก็ผัดนะคะทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ รอให้ผักเราสุกสักนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะใส่ข้าวลงไปเลยค่ะนะคะ เอาซอสใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่น้ำปลาดีนะคะ แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ บี้ข้าวนะคะ บี้ข้าวให้สุกให้ทั่วนะคะ เติมน้ำตาลไปตามชอบนะคะ ใส่พริกสดเราลงไปเลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะ เติมพริกไทยลงไปเลยค่ะนะคะพริกไทยป่น เสร็จแล้วนะคะ เรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนะคะข้าวหนึ่งถ้วยนะคะ ที่เราหั่นฝอยไว้นี่แหละค่ะนะคะมาเจียวฝอยนะคะมะนาวนะคะ นี่ค่ะ ข้าวผัดแหนมนะคะ แบบสไตล์จุ๊บแจงนะคะทำทานดูไม่ยากเลยค่ะ ทานด้วยกันนะคะ